คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าลูกหรือหลานของคุณมีบางสิ่งในตัวที่ดูคุ้นเคย ราวกับเราเคยรู้จักเขามานานกว่าชีวิตนี้ เรื่องของการระลึกชาติอาจดูห่างไกลสำหรับคนยุคใหม่ แต่ในหลายมุมโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา กลับมีงานวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง นำโดยนักวิจัยอย่าง ดร. Jim B. Tucker ดร. Ian Stevenson และ Carol Bowman ผู้พยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์เหล่านี้ โดยเฉพาะในกรณีที่ผู้ระลึกชาติกลับมาเกิดในครอบครัวเดิมในบทบาทที่เปลี่ยนไปค่ะ ตลอดตอนนี้เราจะพาคุณเดินทางผ่านเรื่องจริงที่ถูกบันทึกไว้ พร้อมสะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจไม่ได้จบแค่เพียงความตาย แต่ดำเนินต่อไปด้วยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ และบางครั้งสิ่งที่ไม่ได้ถูกชดใช้ในชาติก่อน ก็กลายมาเป็นโอกาสในการเยียวยาในชีวิตนี้ค่ะ
เคสแรกที่เราจะสำรวจ คือเรื่องราวของ Bobby Hodges ค่ะ เรื่องของเขานับว่าแตกต่างจากกรณีศึกษาส่วนใหญ่ เพราะความทรงจำของบ๊อบบี้ไม่ได้ย้อนไปถึงชีวิตในชาติที่แล้ว แต่กลับเป็นความทรงจำที่คมชัดอย่างน่าเหลือเชื่อ ถึงช่วงเวลาที่เขาเป็นเพียงทารกอยู่ในครรภ์ บ๊อบบี้เริ่มพูดได้ช้า แต่คำแรกที่เขาพูด กลับไม่ใช่พ่อหรือแม่ แต่เป็นคำว่า ลูกพี่ลูกน้อง และเขาก็พูดถึงอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่ออายุได้ 4 ขวบ บ๊อบบี้ก็ได้เอ่ยคำถามหนึ่งกับแม่ของเขา แม่จำได้ไหม ว่าผมเคยอยู่ในท้องเดียวกับน้องชายชื่อโดนัน คำถามนั้นทำให้แม่ของเขาปฏิเสธในทันที เพราะน้องชายของเขาเกิดหลังจากเขาหลายปี แต่บ๊อบบี้ยืนกราน และเริ่มอธิบายรายละเอียดมากขึ้น จนกระทั่งครอบครัวตระหนักว่า เขากำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่น่าเศร้า คือการแท้งบุตรแฝดของป้าเมื่อ 7 ปีก่อน โดยหนึ่งในแฝดนั้นคือบ๊อบบี้เอง ที่น่าตกใจกว่านั้น เขายังกล่าวหาว่าน้องชายของเขาในชาตินี้ เป็นคนที่ทำให้เขาแท้งในชาติก่อน และเมื่อโดนันผู้เป็นน้องชายได้ยิน เขากลับพูดขึ้นมาทันทีว่า ก็ผมอยากได้พ่อ จากมุมมองของพุทธธรรม สิ่งที่บ๊อบบี้เผชิญ อาจเป็นตัวอย่างของอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น ที่ฝังแน่นและแต่ช่วงก่อนการเกิด และยังสื่อถึงกรรมและความตั้งใจ ที่นำพาวิญญาณกลับมาในครอบครัวเดิม เพื่อเรียนรู้ หรือล้างผลของอดีต ในเคสต่อมา เราจะพบกับเรื่องราวของ Chad Luke หรือแพทริก ที่เกิดมาในครอบครัวที่มีเรื่องราวซับซ้อน เกี่ยวกับการสูญเสียและการเกิดใหม่ พ่อแม่ของเขาเคยมีลูกชายชื่อแชดกับคู่รักเก่ามาก่อน แต่แชดเสียชีวิตลงในวัยเด็กจากอุบัติเหตุรุนแรง ซึ่งสร้างความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งให้กับครอบครัว โดยเฉพาะพ่อของเขา ต่อมาเมื่อพ่อมีลูกชายอีกคนกับภรรยาใหม่ เด็กชายผู้นี้กลับแสดงพฤติกรรมและใช้คำพูดราวกับเป็นแชทคนเดิมกลับมาเกิดใหม่ เขาเรียกของเล่นบางชิ้นว่าของของผมเอง ทั้งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และยังสามารถบอกได้ว่า อุบัติเหตุของแชทเกิดขึ้นอย่างไร แม้ไม่มีใครเล่าให้ฟังเลยด้วยซ้ำ เขายังแสดงออกถึงความรู้สึกห่วงใยน้องสาวคนหนึ่งอย่างลึกซึ้ง ทั้งที่เป็นลูกคนสุดท้องในครอบครัวนี้ ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลว่า แชทในชาติก่อน มีน้องสาวที่เขาผูกพันมาก และเป็นคนที่เขาห่วงใยจนวาระสุดท้าย จากงานศึกษาของ Jim B. Tucker เคสนี้ถูกจัดอยู่ในประเภทการระลึกชาติที่มีความเกี่ยวพันกับครอบครัวโดยตรง และเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณ อาจดำรงอยู่ข้ามการเกิดตายได้ การที่วิญญาณของพี่ชายกลับมาเกิดเป็นน้องชาย อาจดูขัดกับตรรกะในโลกวัตถุ แต่กลับสอดคล้องกับแนวคิด เรื่องกรรม และแรงจูงใจภายในจิต ที่ไม่อาจประเมินค่าได้ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว ในมุมมองธรรมะ เรื่องนี้สื่อถึงปฏิจจสมุปบาทอย่างหนึ่ง คือการเกิดขึ้นของเหตุจากความปรารถนาอันลึกซึ้ง แม้ความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมจะสิ้นสุดลง แต่ความผูกพันที่ไม่ได้รับการคลี่คลาย ก็กลายเป็นแรงส่งให้อุบัติใหม่ในครอบครัวเดิมได้อีกครั้ง โดยเฉพาะเมื่อความรักนั้นไม่ได้จางหายไปพร้อมกับร่างกาย กรณีของแพทริกจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการระลึกชาติ หากแต่สะท้อนการเดินทางของจิตที่ยังไม่สิ้นสุด และการกลับมาเพื่อเยียวยา เติมเต็ม หรือแม้แต่เพียงเพื่ออยู่ใกล้คนที่รักอีกครั้งในบริบทใหม่
เรื่องราวของดีคลิปเปอร์และหลานชายชื่อแซม ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่น่าทึ่งค่ะ แซมเริ่มแสดงพฤติกรรมและความทรงจำคล้ายสามีของเธอที่เสียชีวิตไปก่อนหน้าอย่างน่าประหลาดใจ แซมไม่เคยได้พบสามีของดีเลย แต่เมื่อเริ่มพูดได้ เด็กชายก็เรียกดีว่าภรรยา และพูดถึงช่วงเวลาที่อยู่กับเธอราวกับเป็นเรื่องปัจจุบัน เขารู้จักสถานที่ซึ่งสามีของดีเคยทำงาน และเล่าเหตุการณ์เฉพาะที่มีแต่สามีกับเธอเท่านั้นที่รู้ เช่น การเดินทางไปยังเมืองหนึ่งเพื่อดูดาว ซึ่งสามีของดีเคยเล่าเพียงให้เธอฟัง และไม่เคยบอกกับครอบครัว หรือบันทึกไว้ที่ไหน นักวิจัยสังเกตว่า พฤติกรรมของแซมต่อดีนั้น มีลักษณะของผู้ใหญ่ที่ห่วงใยคู่ชีวิต มากกว่าความสัมพันธ์แบบยายกับหลาน ความแน่นแฟ้นนี้ทำให้ครอบครัว ทั้งอบอุ่นและสับสน แต่สิ่งที่สัมผัสได้อย่างชัดเจนคือ ความรักที่ไม่ผูกมัด และมีเจตนาหวังดี อาจดำรงอยู่ข้ามภพชาติได้ โดยไม่ติดอยู่ในรูปแบบเดิม บางที การกลับมาอาจไม่ใช่เพราะอยากครอบครอง แต่อาจเพียงเพื่อได้ดูแล และมองเห็นอีกฝ่ายเติบโตอย่างสงบในชีวิตใหม่
แม้แต่ Carol Bowman นักวิจัยในเรื่องนี้เอง ก็ได้พบปรากฏการณ์นี้กับลูกชายของเธอ เชส ผู้มีความทรงจำเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองอเมริกา เชสเริ่มพูดถึงเหตุการณ์ในสงครามกลางเมืองอเมริกา ทั้งอาวุธ ปืน เสียงระเบิด และความเจ็บปวดจากการตายอย่างกระทันหัน แต่สิ่งที่ทำให้แคโรลเริ่มสนใจจริงจังคือ ความกลัวควันและเสียงปืนของลูกชาย ซึ่งผิดปกติอย่างมากในเด็กวัยอนุบาล เด็กชายบอกว่าเขาตายในสงคราม และมันเร็วเกินไป พร้อมพูดชื่อของเมืองที่เขาไม่เคยได้ยินจากครอบครัวเลย เมื่อแคโรลใช้วิธีให้ลูกเล่าออกมาโดยไม่ตัดสิน เด็กคนนั้นก็เริ่มคลายความกลัว และค่อยๆพัฒนาอย่างมั่นคง ราวกับได้ปิดบทเก่า และเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเต็มที่ แง่มุมที่น่าสนใจคือ การที่แม่ยอมรับในสิ่งที่มองไม่เห็นทำให้ความกลัวในใจลูกคลี่คลายอย่างลึกซึ้ง ราวกับสัจธรรมที่ว่า เมื่อไม่ปฏิเสธอดีต ปัจจุบันก็เบาสบาย เจนนิเฟอร์รู้สึกผูกพันกับลูกสาวเจดอย่างน่าประหลาด เจนนิเฟอร์มีพี่สาวที่เสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์หลายปีก่อน และเมื่อเธอมีลูกสาวคนแรก ชื่อเจด เธอกลับรู้สึกผูกพันกับลูกเกินคำอธิบาย ทั้งความชอบในสิ่งเดียวกัน วิธีพูด น้ำเสียง และท่าทางที่เหมือนพี่สาวของเธออย่างน่าประหลาด
กระทั่งวันหนึ่ง ขณะเจดนั่งวาดภาพ เธอพูดว่า แม่ไม่ต้องเสียใจนะ ที่ฉันจากไปแบบนั้น ตอนนั้นฉันยังไม่พร้อม คำพูดนั้นทำให้เจนนิเฟอร์กลั้นน้ำตาไม่อยู่ และเริ่มสังเกตว่าลูกสาวของเธอมีลักษณะคล้ายกับพี่สาวหลายอย่าง ทั้งการใช้ภาษาศิลป์และความสนใจในดนตรี นักวิจัยชี้ว่า บางครั้งการกลับมาเกิดในครอบครัวเดิม เป็นทางหนึ่งของการต่อบทที่ยังเขียนไม่จบ และในหลายกรณี ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น อาจเป็นเงื่อนไขให้วิญญาณบางดวงเลือกกลับมา การกลับชาติมาเกิดอาจไม่ใช่การหนีความตาย แต่คือการหวนคืนเพื่อเยียวยา ใส่ใจ และให้โอกาสตัวเองได้ทำสิ่งที่ยังค้างคาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
และเคสที่โด่งดังที่สุดเคสหนึ่ง คือ James Leininger เด็กชายผู้มีความทรงจำของนักบินรบในสงครามโลกครั้งที่สอง เจมส์เป็นเด็กชายชาวอเมริกัน ที่ตั้งแต่ยังพูดได้ ก็เริ่มพูดคำแปลกๆ เกี่ยวกับเครื่องบินรบ และการถูกยิงตกในมหาสมุทร เขาฝันร้ายบ่อยครั้งเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขาตายในสงคราม ในที่สุด ครอบครัวพบว่า เรื่องราวที่เจมส์พูด ตรงกับนักบินชื่อ James Huston Jr. ที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สอง ข้อมูลต่างๆ เช่นชื่อเรือ เพื่อนร่วมรบ และสถานที่การเสียชีวิต ล้วนถูกต้องอย่างน่าเหลือเชื่อ เมื่อครอบครัวเริ่มเปิดใจ เจมส์ก็คลายความฝันร้าย และเริ่มดำเนินชีวิตปกติ โดยยังคงรักในเครื่องบินอยู่เหมือนเดิม แต่ปราศจากความกลัว ในแง่มุมธรรมะ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ผู้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ก็อาจยังมีความผูกพันบางอย่างที่ดึงดูดให้กลับมา เพื่อให้เข้าใจและปล่อยวางกับเหตุการณ์เดิมได้
ทั้งหมดนี้คือเพียงบางส่วนของเรื่องราวสายใยรักข้ามภพที่ไม่เพียงสะท้อนถึงความลึกลับของการเวียนว่ายตายเกิด แต่ยังเผยให้เห็นว่า ความรัก ความผิด ความเข้าใจผิด และความปรารถนาดี ล้วนเป็นแรงขับเคลื่อนที่ข้ามพรมแดนของความตายได้อย่างลึกล้ำ บางที การเปิดใจฟังเรื่องราวเหล่านี้ อาจไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าชาติก่อนมีจริงหรือไม่ แต่อาจเพื่อเข้าใจว่า ความสัมพันธ์ที่เราดูแลในชาตินี้ อาจเป็นบทเรียนต่อเนื่องจากสิ่งที่เราเคยเริ่มไว้ในชาติก่อนมาแล้ว เรื่องราวสายใยรักข้ามภพที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของความมหัศจรรย์แห่งชีวิต ที่รอให้เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจค่ะ หากการเดินทางเพื่อสำรวจความหมายของชีวิต และจิตใจคือสิ่งที่คุณสนใจ และอยากค้นหาคำตอบไปด้วยกัน ช่องผลิปัญญาขอเชิญคุณมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแห่งการเรียนรู้นี้ เพียงกดติดตามหรือ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราว และแง่คิดดีๆ ที่เราตั้งใจนำมามอบให้ และหากคุณมีประสบการณ์ หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ คอมเมนต์แบ่งปันกันที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ทุกความเห็นของคุณมีค่าสำหรับเราเสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปจากช่องผลิปัญญาค่ะ